สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับผมนะครับก็คลิปนี้อัปเดตนะครับล้อมรั้วเล้าไก่บ้านนะครับเพื่อที่จะปล่อยไก่บ้านออกมานอกเล้านะครับในช่วงที่เราไม่อยู่บ้านก็สามารถที่จะปล่อยออกได้นะครับก็ตอนนี้ กำลังพี่แซมขึ้นผ้าแยงแล้วนะครับผ้าแยงเนี่ยยาวยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ สองจุดห้า เมตรนะครับความกว้างโอเคไปดูกันครับ เนี่ยครับผมอันนี้แม่นะครับเสื้อสีชมพู แม่ทักทายท่านผู้ชมหน่อย <laughs> แม่ท่านพูดไม่ค่อยเก่งนะ นะฮะ นี่ครับพี่แซมก็ใช้ไม้ไผ่นะครับไปตัดตรงข้างบ้านนั่นแหละนะฮะแล้วก็ อีกชั้นหนึ่งนะครับเสาเนี่ยสองเมตรห้าสิบก็ต่อขึ้นไปอีกเพื่อที่จะให้มัน ยาวครอบคลุมพอดีกับตัวของเสาเลยนะฮะเราจะได้ไม่ต้อง มาม้วนตัวข้างล่างนี้เยอะนะฮะ พี่แซมทั้งขุดทั้งทำนะครับ เรื่อยๆนะฮะ ผมช่วยบ้างนิดหน่อยนะฮะ ช่วยนิดหน่อยนะครับตรงนี้เป็นประตูนะครับตรงนี้เป็นประตูแล้วก็ตรงนี้ก็จะมุงอีกนะฮะ
บ้านบ่
ลาบเฮอร์ก็เฮอตอเมอ
พอราหวย มันนกบิตราฮอร์โมในบ้าน
โอ้เบเปิล บอเวมันเปิลมันก็ได้เต แม่บอกว่าขณะนี้จะบินได้ไหม ผมบอกว่าก็ลองบินดูสิ <laughs> แม่บอกว่าขนาดอยู่ฝั่งโน้นสระมันยังบินมาฝั่งนี้ได้เลยนะครับกรณีมันตื่นมันจะบิน
พวกเขาปีไม่หูไปตักเลี้ยตึงแน่
อยู่แล้วไก่ อ่า อืม
งบา
มุงแต่นี่รุยกับพักเลิกข้างในรุย แกคำบ่
ทำไม
แยงตุกจอ มูรตุก
แค่น้ำมุคำ
นะฮะ บรรยากาศช่วงเย็นครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูเอ่อ ไก่ที่กกไข่หน่อยนะฮะ โอ้แหมนี้ข้างในป้วงให้มุ้ย เนี่ยฝั่งนี้เริ่มมีแล้วมีมาแล้วครับหนึ่งฟอง มีฝั่งเนี้ยบอเมี่ยนตะหนอ นี่
นี่ใบ เนี่ยพวงใบนี่เหรอ
เนี่ยหนึ่งฟองหนึ่งฟองก็ อ่าอันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังกกไข่อยู่ เมื่อไหร่จะฟักเนี่ย นะ น้องกำลังกกไข่อยู่นะ
นี่แม่ตัวเจาะตัวเรีย
นี่
เจาะ
อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะ
เนี่ยไอ้
นี่ เขาไม่ตื่นแล้วครับผมเล้าค่อนข้างใหญ่ด้วยนะฮะแต่ว่าสำหรับไก่ไก่บ้านเนี่ยขนาดนี้ก็ต้องปล่อยให้เขาออกออกหากินข้างนอกให้ได้นะครับถ้าเอาไว้แค่นี้ก็คือไม่โอเคอ่ะ อันนี้ น้ำดื่มครับใส่เป็นอย่างนี้ไว้ให้นะฮะ ใส่นี่
แต่คือสมก
อ๋อทำรังเพิ่มให้มันนะครับเอาแบบธรรมชาติโยตุกอ้อยมัน ปวงละ
เหมือนพวงเยอะแต่กระจายละเอียดออก
แลดเอาติด นี่ครับ
เออដាក់អញចេះ
เออแล้วเขาก็จะ ชอบแบบธรรมชาตินะฮะ
จำติได้อนุตะกรานุโอมวน
อืมออยเวียให้มันแข็งแรงหน่อยอันนี้มันตะกร้ามัน
ลูกไอ เอออนุเวรุม
มันผุแล้ว แล้วก็ใส่ไข่ไปนะนี่ครับ
เออ
มาไข่เยอะๆ
กราบที่มี พวงใบ ไม่ออก
เมื่อก่อนก็เลี้ยงอยู่ที่บ้านแม่นู่นทีนี้มันเยอะก็เลยเอามาแม่อยากเอามาไว้ที่นี่ดีกว่าที่นี่โล่งแล้วก็สามารถที่จะขยาย พื้นที่เลี้ยงให้ใหญ่ขึ้นนะครับนี้ อันนี้มัดลวดเอานะครับ มาระดับตัวน้องบัง บะไว้ตะปูตัวเนาะ เออเวียนเนา จำบ่เคลียกกับกุยมัว <laughs> ไว้ยั่ว ไอเวีย
เอจองไอพี่
แห้ง แห้งสัน
ตัวลูกละพกนะ
อืม
นี่
อืมจำมือสั้นเปรอมือสั้น บรรยากาศช่วงเย็นครับผมนี่ แล้วก็มีต้นไม้รอบข้างเนี่ยไม่ใช่ต้นที่ปลูกนะจะเป็นพวกต้น ลูกลูกว่านะครับแล้วก็ต้นป่าเนี่ยเราไม่ตัดออกนะครับก็แต่งกิ่งกว่ามันจะ เกิดมาได้ขนาดนี้เนี่ยจะใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็พยายามเก็บต้นไม้ไว้มันก็จะโตเรื่อยๆก็จะเป็นร่มให้รอบบ้านรอบสวนเรา อันนี้ก็ปูนได้บ้านหนูปูนได้ไม่เอาแบบนี้เห็นไหม
นี่โกนตุ้ย
เออปูนทุกบ้าน ส่วนนี้ก็ใส่ไม้ไผ่ไปแล้วนะครับนี่ ส่วนเก่า นะครับ ก็เอาสังกะสีออกนะครับ
อย่างนั้นล่ะ
อย่างโด้งเนี่ย อันนี้หลัง หลังเล้านะครับ ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็ อันนี้ก็ถอนนะครับตั้งแต่มีท่อน้ำถึงนี่นะครับแล้วก็ มาทำเล้าไก่อยู่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าต้นไม้เนี่ยโตเร็วมากนะครับเนี่ยระบบน้ำถึง นะครับเป็นสปริงเกอร์นะ ใช้ปั๊มหอยโข่งยิงมานะครับขนาด หนึ่งจุดห้า แรงนะครับใช้สี่แผง สปริงเกอร์เนี่ยก็ได้สองต้นนะครับตัวนี้กับต้นนี้ เนี่ยก็ถอน แล้วก็หลังตัวนี้จะมีกระบะ สำหรับตักน้ำให้ไก่นะฮะไก่ไข่ มองมุมนี้นะฮะ ก็ไฟที่ติดให้ไก่ช่วงกลางคืนก็ได้ผลดีนะครับกลางคืนตอนมาปิดเล้าไก่บ้านเนี่ยก็จะแวะมาดูทางนี้ก็จะเห็นเขา นั่งจิก แมลงอยู่นะครับตัวนี้ตั้งเวลาเปิดปิดผมเปิดแค่สามชั่วโมงนะครับไม่ได้เปิดไว้ทั้งคืนนะครับปล่อยให้เขาได้กินแมลงช่วงหัวค่ำก่อนนะครับเดี๋ยวเขาก็ปิดเองนะครับ อันนี้เล้าไก่ไข่ตัวเดิมนะครับก็เอาไว้เป็น อนุบาลสำหรับ ไก่แม่ลูกอ่อนนะครับช่วงที่มันฟักไข่อยู่ข้างในเนี่ยก็อาจจะแยกมาตรงนี้ได้นะครับให้เขาให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับก็ฝน หลังคายังดีอยู่นะครับแล้วก็กันสาดได้เยอะช่วยได้เยอะครับตรงนี้เอาไว้เป็นอนุบาลไก่นะฮะอันนี้ก็ทำรังไว้ให้ กลางคืนก็จะมีน้องไก่มานอนตรงนี้นะครับเล้านี้หนึ่งตัวนะครับแม่แม่มันจะนอนข้างบนนี้นะครับเนี่ยบนต้นสะเดาเนี่ยนะ ทิ้งลูกนะ ลูกมันก็นอนข้างล่างนะครับ นะโอเคครับฝนมาอีกแล้วครับนี่ โอเคครับผมนะครับคลิปนี้พามาดูอัปเดตนะครับการมุ้ง ล้อม ผ้าแยงให้เล้าไก่นะครับก็อย่าลืมติดตามดูเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับและการเลี้ยงไก่ไข่ไก้บ้านนะครับเลี้ยงแบบบ้านๆครับผม นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ